สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมวิรชัย Audio Sound วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเช็ค Frequency Response นะครับของดอกลำโพง เสียงกลางและเสียงแหลมนะครับ แล้วก็นำไป คำนวณตัด crossover นะครับของดอกนะครับผม ก่อนท่านผู้ชมจะไปรับชมรับฟังก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ก็นะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องต่อระบบนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนะครับ ดอกลำโพงนะครับ แอมนะครับ แล้วก็ ไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Audio Interface นะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Smart Light นะครับ ผมใช้เป็น วี เจ็ด นะครับ ก็ผมได้ต่อ System ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อย pink noise ให้ดูก่อนนะครับ เราใช้โหมด Transfer นะครับ โอเคนะครับ เราได้วัดแล้วนะครับ ก็เราพบว่านะครับในส่วนของดอกเสียงกลางนะครับของ Bose แปดโอห์มนี้นะครับ ในกราฟนะครับที่ที่เราเช็คได้นะครับ ก็จะมีความราบเรียบนะในช่วงที่ ตั้งแต่ สี่ร้อย เฮิรตซ์นะครับ มาจนถึง ประมาณ สามพัน เฮิรตซ์นะครับ หรือ สาม เค เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ว่าในในช่วงที่เป็น สี่ เค เฮิรตซ์ก็เริ่ม drop ลงนะครับ ก็สูงสุดที่ ลบหนึ่ง ดี บี นะครับ ลงมาเป็นลบ ลบเจ็ด ดี บี ก็ติดลบประมาณ หก ดี บี นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ low off นะครับของลำโพงนะครับ เราจะตัดช่วงนี้นะครับ เราจะหาแหลมนะครับมาต่อ ในระยะช่วงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องเช็คแหลมก่อนนะครับ ว่าแหลมเนี่ยจะต่อตรงช่วงนี้ได้หรือเปล่า ลงมาถึงหรือเปล่านะครับ แหลมที่เราจะนำมาต่อนะครับ ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ต่อแหลมนะครับ เราจะต้องต่อแหลมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อเสียงแหลมก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ต่อ tweeter เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมาเช็คกราฟของ tweeter นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เช็ค frequency ของตัว tweeter ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ Woofer นะครับ ขึ้นมาให้ให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ tweeter ด้วยนะครับ เส้นสีชมพูนี่จะเป็นของ Woofer นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของ tweeter นะครับ ในส่วนของ tweeter เนี่ย เป็น C ที่แถมมากับตัว Bose เองนะครับ ก็ อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ส่วนกลางเนี่ยนะครับ ผมจะตัด ให้ต่ำกว่า สาม เค นะครับ เพราะว่า สาม เค นี่จะต่อตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งช่วงนี้แหลมยังทำงานดีอยู่นะครับ ผมอาจจะมาตัดที่ สอง เค นะครับ เพื่อจะให้ เป็น เว้นระยะนะครับ ระหว่างกลางกับแหลมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าในส่วนของรอยต่อนะครับ จุดต่อเองเนี่ย เส้นเฟสเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ